สวัสดีค่ะ พบกับ โอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศประจำวันที่ 6 มิถุนายน อัปเดตเรื่องราวในโลกของปีศาจแดงนะคะ เริ่มแรกวันนี้เราจะไปคุยถึงเรื่องของตลาดซื้อขายค่ะ ที่ใกล้จะเปิดฉากกันแล้วนะคะสำหรับตลาดซัมเมอร์ โดยผู้สื่อข่าวอย่างโชเซ่ฟิลิกดิอาสค่ะ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว tier 2ของทางมาก้านะคะ เขาก็รายงานว่าตอนนี้แมนยูกำลังให้ความสนใจดาวรุ่งเซนเตอร์แบ็กจากลีลล์ในวัย 18 ปี ที่ชื่อว่าเลนี่ โยโรค่ะ ด้วยความที่ผลงานของดาวรุ่งรายนี้นะคะก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของลีลล์ด้วยอายุ 16 ปี แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็ช่วยให้ต้นสังกัดนะคะ สามารถจบอันดับ 4 ในลีกเอิงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำให้ปีศาจแดงเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ต้องการตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วย แล้วก็มีการหยั่งเชิงโดยการยื่นข้อเสนอจำนวน 51 ล้านปอนด์ให้กับทางฝั่งของลีลล์ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่แมนยูเท่านั้นนะคะที่ต้องการตัวโยโรเพราะว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็ต้องการตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็มีการแจ้งไปกับทีมงานแล้วก็ตัวของโยโรด้วยนะคะว่าให้ปฏิเสธข้อเสนอของทีมอื่นๆ ถ้าหากว่าตัวนักเตะเนี่ยต้องการมาที่ซานติอาโกเบนาเบล และผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะคะว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็คือเขากำลังรอจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งคาดว่าอาจจะเกี่ยวกับการปิดงบดุลประจำปี แล้วก็อาจจะมีการเดินดีลเมื่อพวกเขาพร้อมเหมือนดังเช่นดีลของคามาวินกาแล้วก็ชูอาเมนี่ก่อนหน้านี้ค่ะ น่าสนใจตรงที่โยโรเองก็อยากจะไปอยู่กับราชันชุดขาวนะคะ แล้วก็ทางมาดริดเองก็มีการยื่นข้อเสนอที่เป็นตัวโปรเจกต์ให้กับนักเตะได้พิจารณารวมไปถึงทางฝั่งของเอเย่นด้วย แต่ถ้าพูดถึงมุมมองของการเงินแล้วนะคะ ทางเรอัลมาดริดอาจจะไม่สามารถยื่นข้อเสนอ 51 ล้านปอนด์ได้เท่ากับ manchester united แล้วพวกเขาก็จะไม่เดินดีลด้วยถ้าหากว่ารู้สึกถูกโกงราคามากเกินไป ยังไงก็ตามนะคะทุกคนข่าวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาท่ามกลางรายงานที่บอกว่าโยโรแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยมีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารของ manchester united ในเกมที่เวมบลีย์ตอนนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดอร์ทมุนด์เจอกับราชันชุดขาว แต่ว่าเรื่องปลายทางของ เลนี่ โยโรจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขยับมาที่เรื่องของการขยายสัญญาของนักเตะปีศาจแดงนะคะ ทางแมนยูก็มีการเปิดเผยว่าณเวลานี้ทั้งจอห์นนี่ อีแวนแล้วก็ทอมฮีตันกำลังอยู่ในกระบวนการเจรจาเพื่อที่จะถกสัญญาใหม่นะคะโดยในรายของจอห์นนี่ อีแวนเองเนี่ยก็ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ได้ลงเล่นไปถึง 23 เกม เพราะแน่นอนค่ะว่าด้วยแนวรับของทีมค่อนข้างมีปัญหานะคะ เอแวนจึงได้รับโอกาสแล้วก็พยายามที่จะช่วยทีมอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ในส่วนของนักเตะอีกคนหนึ่งอย่างโอมารีฟอร์สันนะคะซึ่งเป็นปีกดาวรุ่งเนี่ยคนนี้ก็กำลังได้รับการเสนอสัญญาใหม่เช่นเดียวกัน แต่ว่า เจ้าตัวอาจจะมีการปฏิเสธเพื่อไปหาความท้าทายที่อื่น ส่วนนักเตะที่จะต้องอำลาทีมไปนะคะ อย่างที่เราทราบกัน ราฟาเอล วาราน แล้วก็มาร์กซิยาล แล้วก็จะมีดาวรุ่งจากอะคาเดมี่อย่างวิลเลียมด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีรายงานขาเข้าขาออกอื่นๆตามมา เดี๋ยวปอมาอัปเดตให้ติดตามกันในวันต่อไปค่ะปิดท้ายที่บรูโน่ ฟ r นันเดสนะคะ ก็มีข่าวว่าเจ้าตัวกำลังพยายามผลักดันสัญญาใหม่เพื่อให้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรค่ะ ณ เวลานี้บรูโน่เองเหลือสัญญากับแมนยู 2 ปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีหลังจากต่อสัญญาไปเมื่อปี 2022 นะคะ โดยผลงานของบรูโน่เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าเป็นนักเตะที่ลงช่วยแมนยูได้มากที่สุดด้วยซ้ำนะคะ แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาเกม FA คัพก็ถือเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ช่วยให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันณเวลานี้บรูโน่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และนี่ไม่เทียบเท่านักเตะรายอื่นๆนะคะ อย่างเช่นคาเซเมโร่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แรดฟอร์ด 300,000 ปอนด์ เมสันเมาท์กับบรูโน่เนี่ย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่ง The Guardian เขาก็รายงานนะคะว่าบรูโน่เองเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะถูกประเมินค่าในส่วนของตัวเลขที่ต่ำเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาใหม่ก็อาจจะต้องเป็นสัญญาที่มีความเหมาะสมกับเขามากที่สุดก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงท้ายของการค้าแข้ง แต่สถานะของบรูโน่ในวัย 29 ปีตอนนี้กับปีศาจแดงนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ เซอร์จิมเองเนี่ยเขาก็มองว่าบรูโน่เป็นคนที่เขาต้องการที่จะเก็บตัวไว้แล้วก็ไม่คิดจะขายด้วย แล้วบรูโน่เองเขาก็เคยลั่นวาจาไว้ว่าเขาจะออกจากทีมนี้ก็ต่อเมื่อสโมสรไม่ต้องการตัวเขาเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้เขายังมีใจรักแล้วก็อยากจะเล่นให้กับปีศาจแดงอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยปอว่าก็ให้ได้ถ้ามันสมเหตุสมผลพอนะคะ ตอนนี้ยังมีนักเตะหลายคนที่รับค่าเหนื่อยแบบ overrate อยู่ แต่มันจะมีกับดักอย่างหนึ่งคือนักเตะแมนยูเวลาต่อสัญญาใหม่เพิ่มค่าเหนื่อยปุ๊บนี่ฟอร์มจะ drop หวังว่าบรูโน่ถ้าได้ต่อสัญญาใหม่ ถ้าได้เพิ่มค่าเหนื่อย ฟอร์มจะยังคงเปรี้ยงปร้างแบบเดิมนะอ่ะนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากโอปอที่เอามาเล่าถึงปีศาจแดงกันในวันนี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย